ก็มาถึงจุดท้าทายฝีมือ การขุดแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ กับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf ตอนนี้ก็มาอยู่ ป่าเลี้ยงวัว คือช่วงนี้อย่างที่บอกนะ หลายคลิป คือ ตอบอนไซ ตามหัวคะนาน่ะยังขุดไม่ได้เพราะว่า เขายังไม่เกี่ยวข้าวคงอีกสัก 2-3 อาทิตย์นะพี่น้องเอามาดูไม้กัน ป่าเลี้ยงวัวก็จะเป็นตะโกแคระแบบนี้พี่น้อง เป็นตะโกโครงสร้างจากป่าต้นนี้นี่ที่ผมหมายตาไว้นะที่ลองดูคร่าวๆรอยเปิดดิน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมนะ คือ ต้องมาทำการ ลองดูฟอร์มมันก่อนว่ามันจะใช้ได้ไหม แต่คร่าวๆเบื้องต้นก็คิดว่าน่าจะใช้ได้นะพี่น้องนะ มันก็จะเป็นต้นนี้แล้วก็กิ่งเทมานี่นะอันนี้มันหญ้ารก เนี่ย เดี๋ยวต้องทำการกระชับพุ่มกระชับกิ่งเข้าไป เพื่อหาทรงมัน อันนี้ก็จะเป็นต้นด้านนี้จะเป็นด้านหลัง ด้านนี้จะเป็นด้านหน้า เนี่ยมันจะเป็นตะโกแคระนะพี่น้องนะตะโกก็เก่าๆดำๆเลยแหละแต่ว่ามันก็ ไม่เหมือนไอ้ ตอบอนไซสไตล์ทดข้อต่อเขียงที่อยู่ตามหัวคะนานะ ถ้าแบบนั้นก็จะเป็นไม้ในอีกรูปแบบนึง ไม้ป่าอันนี้เป็นตะโกแคระตะโกแกลนนี่ก็ กระชับพุ่มไปก่อน ตัดคร่าวๆประมาณนี้ไปก่อนก็เล็มๆหาทรงโครงสร้างมัน เหมือนเดิม แต่ไม้แบบนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ อยากได้โครงสร้างเร็วๆนะ เข้าลวดเร็วๆเดี๋ยวผมจะลอง ตัด ล่นกิ่งเข้าไปก่อน เพื่อที่จะดูฟอร์มไม้ว่ามันจะ โอเคไหมถ้าไม่โอเคก็ไม่ขุด แต่ก็ถ่ายไว้นี่ แต่ดินแข็งเป๊กเลยเลยพี่น้อง ต้นไม่ใหญ่หรอกมันจะออกสไตล์เป็นไม้กลุ่มกอ เนี่ยมันจะแต่จะรากเดียวกันไหมไม่รู้นะ ถ้าจะเอาด้านตั้งใจจะเอาด้านนี้เป็นด้านหน้า คิดคร่าวๆถ้าจะเอาด้านนี้ด้านหน้าก็คงต้องเปิดหน้าไม้ด้านนี้แล้วก็ให้มันไหลที่มานี่ เดี๋ยวอันนี้ก็ตัดลงมานี่ เดี๋ยวผมมาไล่ดู เรามาดูไปด้วยกันนะพี่น้องนะ ก็เดี๋ยวจะทำการ ตัด ไล่หาระดับไม้ก่อนหาดูฟอร์ม คือ ไม้แบบเนี้ยถ้าเอาไปทั้งพุ่มเลยนะ มันก็ต้องไปรีดใบออกแล้วมันก็จะ มีโอกาสทิ้งกิ่งแล้วช่วงนี้เข้าหน้าหนาวนะ ก็จะรกๆนะพี่น้องจะมองไม่เห็น โครงสร้างเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น ป่าเป็นเครือ คือ ตัดในเบื้องต้นอ่ะตัดห่างๆเอาไว้ก่อนนะพี่น้องอย่าเพิ่งไปตัดชิดทีเดียวเดี๋ยวมันจะเสีย หลังการ ตัดกิ่งที่ เกินออกนะพี่น้องที่มันดูยืดยาวเกินไปแล้วก็ลิดใบโครงสร้างคร่าวๆ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะสำหรับไม้โครงสร้างจากป่า ไม้โครงสร้างจากป่านี่มันก็จะไม่เหมือนไอ้ไม้ที่เราไปเลี้ยงตอทดข้อต่อเขียงนะทดข้อต่อเขียงอ่ะเราไล่สเกลไม้ได้ว่าโคนใหญ่ปลายเรียวกิ่งบิดไปไหนไหนแต่ไอ้ไม้ โครงสร้างจากป่าแบบเนี้ยมันก็จะเป็น กิ่งเกิดแบบบางกิ่งก็ จะเล็กกว่า อย่างเช่นกิ่งเนี้ยก็จะเล็กกว่า กิ่งนี่ก็จะใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้สเกลเหมือนไม้ที่เราไปเลี้ยงแบบ ทดข้อต่อเขียงไม้ที่แบบ ไล่สเกลกันนะคือธรรมชาติมันสั่งมาให้อย่างเงี้ยมันแคละมันแกนเลยธรรมชาติบางกิ่งมันก็ใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งถ้าผมเลือกได้นะผมก็ชอบที่จะขุดไม้เป็น ตอโครงสร้างแล้วก็ต้นไม่ใหญ่ต้นสักขวดเบียร์สูงสักฟุตนึง คือ มันขุดง่ายแล้วก็ขายง่าย <laughs> ส่งง่ายแต่ไม้แบบเนี้ย มันจะขุดยากหน่อยเพราะว่ามันจะ ระเกะระกะเต็มไปด้วยกิ่ง เวลาจะขุดแต่ละทีเนี่ยมันจะเสี่ยงมันเสี่ยงที่จะโดนเสียม โดนกิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอันนี้ก็ ถือว่าธรรมชาติสร้างให้ได้ดีพอสมควรนะพี่น้องนะ เนี่ยแต่กิ่งอย่างเงี้ย เราบอกกันตรงๆนะไม้พวกเนี้ย มันอาจจะแตกกิ่งได้ ไม่ครบทุกกิ่งนะ หมายถึงบางกิ่งมันก็อาจจะ ทิ้ง อย่างสมมุติว่าปลายอย่างเงี้ยอาจจะไม่แตกมาแตกช่วงอย่างนี้ใหม่กิ่งใหม่นะ คือไม้ธรรมชาติกิ่งมันเยอะมันจะดึงน้ำเลี้ยงแข่งกัน มันไม่เหมือนไม้ตอนะพี่น้อง ข้อเสียข้อดีมันก็มีแตกต่างกันแต่โดยส่วนมากมันก็ตีดนั่นแหละ มันก็แตกมันก็ตีด คราวนี้ ไงล่ะไม้แบบเนี้ยจะแตกกิ่งแตกอะไรเนี่ยช้ากว่าไม้ตอ เพราะไม้ตอกิ่งมันไม่เยอะมันก็จะไม่ดึงน้ำเลี้ยงแข่งกัน มันก็เป็นตอนึกภาพออกเนาะอย่างที่เคยเห็นผมพูดในคลิป หลายๆคลิปแบบว่า เป็นตอมาปุ๊บแล้วมันก็แตก แค่ 2-3 กิ่ง5กิ่งตรงตำแหน่งตามัน แต่เนี่ยกิ่งมันเยอะตำแหน่งตามันเยอะมันก็จะแตกแข่งกัน สิ่งที่ต้องรุ่นต่อไปก็คือ ภาวนาว่าให้ มันเป็น รากเดียวกัน นี่ อันนี้ผมเอาปล่อยไว้คือจะให้มันเทเป็นไม้เทมานี่ นี่ ที่ผมไม่เอาออก คือถ้าเอากิ่งนี้ออกเลยมันก็เป็นพุ่มอย่างนี้ไปเลยแต่ผมว่าแบบเนี้ยมันสวย แล้วแต่มุมมองนะ ตอนนี้ก็จะดูยากๆหน่อยอ่ะพี่น้องเพราะว่าต้นไม้มันก็จะกลืนกันก็ไอ้พวกป่าหญ้า <laughs> เดี๋ยวลองเปิดหน้าดินดูแล้วก็มานั่นกัน มาดูกันไปเรื่อยๆจากการเปิดหน้าดินลงมานิดนึงนะพี่น้อง ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไม้ รากเดียวกันแต่ว่าโคนจะคงต้องอยู่ลึกแต่เขาเนี่ยเปิดหน้าดินตามไม่ได้ไม้พื้นราบแบบนี้นะรากฝอยจะอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเราเปิดหน้านี่ผมเปิดไปแค่นิดเดียวนั่นเนี่ย งัดแค่เนี้ย ถ้าเอาลึกกว่านี้ไอ้รากฝอยมันจะหาย เดี๋ยวมันจะตามมันจะไม่มีรากฝอยเนี่ย ถ้าเปิดหน้าดินจนตามลงไปเนี่ยคือต้องขุดเอาอย่างนี้เลย ไม้สไตล์นี่ก็ต้องเอาแบบนี้เลยพี่น้อง ถ้าแยกก็ดีเหมือนกันนะแต่มันถ้ามันห่างกันนะมันจะแยกง่ายนะห่างกันสักคืบหนึ่งก็เอาอันนี้เป็นไม้ไปอีกต้นหนึ่งเอาอันนี้ไปอีกต้นหนึ่งแต่อย่างนี้มันต้องเอาเป็นอย่างนี้ไปเลย ผมกลัวอย่างเดียวคือ เป็นรากเดียวกันแต่พอจะตัดตุ้มให้บางแล้ว ตัดรากแก้วข้างล่างปุ๊บกลายเป็นไม้คนละต้นเนี่ยสิ่งที่กลัว ไม้แบบนี้นะ คือโคนต้นอ่ะเป็นต้นเดียวกันขึ้นมา เรานี่มาแตกง่าม พอเราจะตัดตุ้มให้บาง กลายเป็นไม้รากแยกแบบนี้ เนี่ย จากเป็นรากเดียวกันอย่างนี้ พอเราตัดตุ้มให้บางแยก <laughs> ไม้สไตล์นี้น่ากลัวตรงนี้แหละพี่น้อง นะลุ้นกันต่อไป ขุดง่ายอยู่พี่น้องแต่รากฝอยก็จะเป็นเนี่ย มันจะเป็นรากแบบเนี้ยนะไอ้ไม้ ดินเดินดินออกทรายล้วนเนี่ยรากฝอยเยอะแต่จะเป็นฝอยจริงๆฝอยประมาณนี้นะ รากแก้วก็ประมาณ เกือบเท่าแขนผมอ่ะ ตอนนี้ยังตุ้มหนา ภาวนาว่าตัดรากแก้วแล้วอย่าแยกจากกันนะ ก็มาถึงจุดท้าทายฝีมือ การขุดแล้วพี่น้อง คือนี่ ต้องระมัดระวังมากเรื่องก็ ไม่ให้มาโดนกิ่งพวกนี้ คือถ้าดึงช่วยก็จะเสี่ยงที่จะกิ่งหัก เพราะว่าอันบนนี่ก็ไม่ได้แข็งแรง ไม่ได้ใหญ่พอที่จะ รับน้ำหนักของกิ่งล่างได้ถ้าดึงไปก็ สุ่มเสี่ยงที่ถ้าไม่กิ่งบนหักก็กิ่งล่างหัก ก็ต้องใช้ความระมัดระวังใน การขุด เพื่อที่จะไม่ให้โดนกิ่ง ฝั่งนี้ต้องพิถีพิถันมาก ถ้าพลาดก็คือโดนกิ่งขาดเลยแหละ เต็มแรงไม่ได้พี่น้องใส่เต็มแม็กแล้วก็ กิ่งหัก เอาเลยพี่น้อง ผ่านจุดวิกฤตผ่านจุดเสี่ยงที่นั่นมาแล้วนะทราบรากแก้ว รากฝอยก็เนี่ยจะเป็นอย่างที่บอกรากมันจะเป็นรากเส้นเล็กๆขาดแล้ว สิ่งที่ต้องรุ่นต่อไปคือ รากแก้วจะเป็นรากเส้นเดียวกันไหม <laughs> ภาวนาว่าถ้าตัดบางแล้วมันจะเป็น ให้มันยังคงอยู่เป็นรากเส้นเดียวกันนะ เดี๋ยวยกไปเข้าร่ม นั่งคุยกันพี่น้องแดดเริ่มออกแล้ว ยกมาเข้าร่มเลยพี่น้องพี่น้องก็จะเห็นทรงยากเนาะเพราะว่ามันสีมันจะกลมกลืนกันแค่ไอ้ ป่าหญ้า ตอนนี้ยังเป็นรากเส้นเดียวกันอยู่นะ เดี๋ยวจะแคะดูก่อน ว่ามันจะยัง ถ้าตัดระหว่าง เปิด หน้าดินข้างล่างเอาตุ้มข้างล่างออก ถ้าเอาออกแล้วมันเป็นรากคนละต้นก็คงต้อง เลือกวิธีที่สองคือเอาข้างบนลง มันจะได้ตุ้มบางกว่านี้สักนิดนึง นี่หนาไป แต่ใจเนี่ยอยากตัดตุ้มข้างล่างเพราะว่า มันรากฝอยมันอยู่ด้านบนเยอะ เนี่ยรากฝอยมันจะอยู่ข้างบนเยอะเนี่ย ถ้าตัดได้ช่วงเนี้ยมันจะดีกว่า ถ้าไปตัดข้างบนเนี่ยรากฝอยมันจะเหลือน้อย แล้วนี่ก็ นั่นเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะ รากแก้วถ้าตัดแล้วมันจะแยกกันไหมถ้าแยกกันก็คง ต้องเลือกวิธีที่สองคือตัดข้างบน ภาวนาว่าถ้าตัดแล้วอย่าแยกกัน แต่บางทีก็ พลาด จนได้พี่น้องเอ้ยขนาดเขี่ย ดูแล้วดูอีกนะเขี่ยดูด้านนี้ ตรงเนี้ยมันเป็นแหกตาผมว่าเป็นเหมือน ยังเป็นเนื้อติดเดียวกันแต่ข้างใน เป็นคนละเลยกลายเป็นไม้รากแยกเลยทีเนี้ย แต่ก็เอ้าโคตรแล้ว ก็ เอาไปอย่างนี้แหละเดี๋ยวลดหนาตุ้มปรุง อย่างที่บอกแหละว่าที่เขาอยากได้เป็นรากเดียวกันคือมันสะดวกในการเปลี่ยนดิน แต่ถ้าคนเป็นแล้วเขาก็ใช้วิธีเปลี่ยนทีละครึ่งนะ เปลี่ยนคือเปลี่ยนดินทีละฝั่ง ที่ไม่อยากตัดข้างบนนะเพราะว่ารากฝอยมันอยู่ข้างบนเยอะ ไม้ป่าราบแถบนี้จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง อ้าวกลายเป็นทั้งนู้นหนาทั้งนี้บาง <laughs> เอาละพี่น้องหลังการ ตัดตุ้มบางก็จะได้บางแค่นี้นะพี่น้องนะ คือถ้าจะตัดอีกก็ตัดได้แต่ว่า มันจะเสี่ยงคือเห็นรากตรงนี้มันรากใหญ่มันจะอยู่ด้านล่างเยอะหน่อย เนี่ยรากนอกนั้นจะเป็นรากฝอยแบบนี้ นี่ ก็จะได้เป็นไม้ โครงสร้างป่าที่แบบ เป็นพุ่มอย่างนี้แล้วมีกิ่งเทมาทางนี้นะ นี่ดูตอนนี้พี่น้องก็จะดูยากเลยเพราะว่ามันกลืนกันก็สีหญ้า แล้วก็กลืนกันก็ฉากหลังมันเป็นต้นไม้นะ มันก็จะดูฟอร์มยาก ถ้าจะดูนะก็ต้องไปดูรูปถ่ายตอนลงเพจสวน Korat Bonsai Farm KBF นะพี่น้องนะ นี่ตาตุ่มบางแล้วมาดูรากฝอยตุ่มไม่แตกไม่ร้าวนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็น ไม้รากแยก จากไม้รากเดียวกันนะพอตัดรากแก้วออกแล้วมันแยกกัน รากฝอยก็มีเยอะ แต่มันเป็นฝอยแบบนี้เลยนะพี่น้องเนี่ยเห็นขาวๆเนี่ย ฝอยประมาณเนี่ย ประมาณก้านหญ้าประมาณก้านไม้ขีดแต่ก็จะมีอ้อมเลย เนี่ยก็มีเยอะ นี่ ส่งข้างบนล่ะ เนี่ยมันกลืนกันก็หญ้านะพี่น้องเนี่ย นี่ไม้ก็จะเป็นไม้โครงสร้างประมาณเนี้ย เอาละตอนนี้คลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้นะพี่น้องนะคุยกันสักประมาณนี้เอาละคลิปนี้ก็ขอลาไปประมาณนี้เลยนะครับพี่น้องช่วงนี้คลิปก็แล้วประมาณนี้แหละ เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับ กับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf ตะโกโครงสร้างจากป่า สวัสดีครับผม โอ้ยคิดถึงตอนแบกพี่น้องเอ้ยมุด กว่าจะเนี่ยเลอะหนามเลอะอะไร ออก ถ้าเรียกได้ก็อยากได้ไม้เท่า ขวดเท่าสูงสักฟุตใส่กระเป๋าแบกเนี่ยใส่กระเป๋านี่แบกได้ นี่มันเลือกไม่ได้ช่วงนี้